ตอนที่ สิบหก Part สอง ห้องนอนของใบบัว เช้าวันต่อมา แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง ใบบัวกำลังเก็บข้าวของลงในกระเป๋าเดินทาง เธอหยุดมองรอบๆห้องที่เคยเป็นที่พักใจ แววตาเต็มไปด้วยความผูกพันและการตัดใจ ประตูเปิดออก เคนเดินเข้ามา สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ ใบบัว เธอไม่ต้องไปก็ได้ ฉันจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง บางที การที่ฉันออกไป อาจเป็นวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาทุกอย่าง เคนเดินเข้ามาจับมือเธอไว้แน่น ดวงตาเคสั่นไหว แต่มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันไม่อยากเสียเธอไป แต่คุณต้องคิดถึงครอบครัวของคุณด้วยค่ะ ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ใช่เพราะไม่อยากอยู่ แต่เพราะไม่ควรอยู่ เคนก้มหน้าเงียบงัน เขารู้ว่าเธอได้ตัดสินใจแล้ว หน้าบ้าน ช่วงสายวันเดียวกัน ใบบัวลากกระเป๋าเดินทางออกมายืนหน้าบ้าน ดวงตาเธอสั่นไหวเล็กน้อย ขณะที่ม้าหนิงอันยืนอยู่บนชั้นสอง มองลงมาด้วยแววตาเย็นชา ข้างๆ คือมุกดาที่แสยะยิ้มด้วยความพึงพอใจ เหมือนชัยชนะอยู่ในมือเธอ เสียงฝีเท้าดังขึ้น เคนวิ่งออกมาหยุดเธอไว้ที่หน้าประตู ใบบัว ฉันจะพาเธอกลับมา ไม่ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ตาม ใบบัวหันกลับมามองเขา น้ำตาคลอเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะคุณเคน แต่บางครั้ง การเดินจากไปก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะรักษาทั้งสองฝ่ายเอาไว้ เธอหมุนตัว เดินจากไปอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงชายคนหนึ่ง ที่ยืนมองเธอลับตาไปอย่างอ่อนล้า และแสงแดดยามสายที่ดูอ้างว้างกว่าทุกวัน
บ้านยายของใบบัว อาทิตย์ต่อมา บ้านไม้หลังเล็กท่ามกลางสวนสีเขียวที่ร่มรื่น ยายกำลังนั่งอยู่บนชานบ้าน ปอกผลไม้ใส่จาน ใบบัวยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ข้างๆ บรรยากาศเงียบสงบ มีเสียงนกร้องเป็นฉากหลัง เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ดังขึ้น ใบบัวเงยหน้าขึ้นมอง เห็นเคนลงจากรถพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ยายเองก็หันไปมองด้วยความแปลกใจ ใบบัวทำหน้าประหลาดใจ คุณเคน มาที่นี่ทำไมอีกคะ เคนเดินขึ้นมาบนชานบ้าน วางกระเป๋าลง แล้วยกมือไหว้ยายของใบบัว ด้วยท่าทางสุภาพ สวัสดีครับคุณยาย ผมมาฝากตัวครับ จะขอมาอยู่ด้วยสักพัก เคนยิ้มกว้าง ยายเลิกคิ้ว มองเคนอย่างพิจารณา ใครเหรอ ใบบัว เจ้านายใบบัวเองจ้ะยาย ยายพอจะเดาเรื่องราวหลายอย่างได้ ก็ยิ้มขำเล็กน้อย แล้วทำไมถึงมาขออยู่ที่นี่ล่ะไอ้หนุ่ม บ้านตัวเองไม่มีหรือไง บ้านมีครับ แต่ไม่มีคนใจดีคอยดูแลเหมือนที่นี่ อีกอย่าง ผมคิดถึงใบบัวครับ เลยตามมาหา ใบบัวทำตาโต รีบหันมามองเคนอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง คุณเคน คุณพูดอะไรเนี่ย เคนหันมายิ้มทะเล้นใส่ใบบัว ก็พูดเรื่องจริงไง เธอคิดถึงฉันเหมือนกันใช่ไหมล่ะใบบัว ใบบัวหน้าแดง ยายหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพยักหน้าเรียกเคนให้นั่งลง เอาละเอาละมานั่งก่อน จะยืนให้เมื่อยทำไม แล้วนี่คิดจะมาทำอะไรล่ะ ถ้าอยู่บ้านยายก็ต้องช่วยงานนะ ได้เลยครับ ผมเก่งทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งงานบ้าน งานครัว หรือจะให้ล้างจาน ซ่อมหลังคา ผมทำได้หมด คุณไม่ต้องพูดให้ดูดีหรอก คุณน่ะเป็นลูกคุณหนู ทำอะไรแบบนั้นไม่เป็นหรอก วันๆไม่เคยหยิบจับอะไรสักอย่าง โธ่ใบบัว อย่าขายฉันแบบนี้สิ เดี๋ยวยายไม่เอ็นดูฉันหรอก ยายหัวเราะเอ็นดู ก่อนจะหยิบจานผลไม้ยื่นให้เคน เอานี่ผลไม้ กินซะ แล้วตอนเย็นไปช่วยยายปลูกต้นไม้หน่อยสิ จะได้เห็นฝีมือจริงๆว่าเก่งแค่ไหน ได้เลยครับคุณยาย งานปลูกต้นไม้เนี่ยถนัดมาก เดี๋ยวผมโชว์ฝีมือให้ดู ใบบัวกลอกตา แต่แอบยิ้มออกมา ยายมองหลานสาวกับเคนที่หยอกล้อกัน แล้วก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดี ตอนเย็นในสวน เคนพยายามขุดดินปลูกต้นไม้ แต่ขุดผิดที่ผิดทาง ดินกระเด็นใส่ใบบัวที่ยืนอยู่ข้างๆ ใบบัวร้องออกมาอย่างตกใจ คุณเคน คุณทำอะไรเนี่ย ดินกระเด็นหมดแล้ว โอ้ ขอโทษ ฉันแค่จะโชว์พลังชายชาตรี พลังชายชาตรีบ้านคุณสิ ขุดดีๆหน่อย ยายนั่งมองอยู่นะ เคนหันไปมองยายที่นั่งหัวเราะอยู่ใต้ต้นไม้ ยายโบกมือให้ เอาน่ะใบบัว อย่าดุเขามาก ผู้ชายต้องมีล้มบ้างลุกบ้าง จะได้เรียนรู้ เคนยิ้มกว้าง ก่อนจะหันไปแกล้งใบบัว ด้วยการสะบัดดินใส่เบาๆ ใบบัววิ่งหนีไปรอบสวน เสียงหัวเราะดังไปทั่ว บรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยความสุข